ชูก้า มันทำไมนะ คืออะไรลูก อย่ามาตุ้งแช่ใส่มามีนะ ไม่ต้องมาหลับตาปีใส่มามีด้วย ตัวมันไม่ได้เล็กลง ลูกไปไหน ก้า ชูก้า ลูกไปไหน โอ๊ย มันใช่เรื่องไหมลูก คืออะไรลูก อย่ามาตุ้งแช่ใส่มามีนะ ไม่ต้องมาหลับตาปีใส่มามีด้วย ตัวมันไม่ได้เล็กลง นะ ชูก้า มันทำไมนะ คืออะไรลูก อย่ามาตุ้งแช่ใส่มามีนะ ไม่ต้องมาหลับตาปีใส่มามีด้วย ตัวมันไม่ได้เล็กลง ฮะ กัดของทำไมใครเป็นคนเริ่ม อีอ้วน วันๆทำอะไรนอกจากกัดของเนี่ย ข้าวก็ไม่กิน ฮะ เออ ดูมัน มันน่าตีไหมหือ ชูก้า มันน่าตีไหม อย่ามาวู้วู้ใส่นะ อย่ามาตุ้งแช่ใส่มามีนะ ไม่ต้องมาหลับตาปีใส่มามีด้วย ตัวมันไม่ได้เล็กลง ฮะ กัดของทำไมใครเป็นคนเริ่ม อีอ้วน เมื่อกี้หนูไปคาบแมลงมาทำไมอะลูก ฮะ ถ้าหน้าบวมตาบวมปากบวมมาจะเป็นไงอะชูก้า อ้วน ไปคาบมาทำไมเมื่อกี้ โอ้ดูทำตา ฮะ แล้วหนูตาบวมมาปากบวมมามันมีไม่ช่วยนะมันมีนั่งขำด้วยนะมันมีถ่ายคลิปลงนั่งขำเลยรู้เปล่า อ้าวกัดอีกแล้ว